พากำลังจะเดินทางจากกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะคะ ไปที่กรุง WashingtonDC ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้เราเดินทางด้วยสายการบิน Korean Air นะคะ ชั้น Business Class เดี๋ยววันนี้พาจะมารีวิวให้ดูกันค่ะ ที่นั่งที่เลือกวันนี้นะคะเป็น 14J ค่ะ ก็จะอยู่ติดกับหน้าต่างเลย เอาจริงๆ คือพาชอบที่นั่งที่ติดริมหน้าต่างของเครื่องบิน type นี้มากๆเลยนะคะ มันมีความเป็นส่วนตัวมากๆเลย ที่นั่งก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ที่สำคัญคือมันยืดขาได้เต็มที่มากเลยค่ะ เครื่องบิน type นี้นะคะเป็น Boeing 777-300 ค่ะ ขึ้นเครื่องมานะคะ ก็จะมี slippers มี amenity kit และมีหูฟัง แล้วก็มีน้ำแจก 1 ขวดค่ะ outlet ชาร์จไฟจะมีอยู่ข้างๆ ตรงนี้นะคะ
เรามาดู amenity kit กันค่ะ
ผ้าปิดตาค่ะ ไม้ช่วยใส่รองเท้า หวี แปรงสีฟัน ยาสีฟัน อันนี้จะเป็นโลชั่นต่างๆนะคะ มี hand lotion body lotion แล้วก็มีเป็น lip balm ค่ะ ก่อนที่เครื่องจะขึ้นนะคะ ก็มีแจกเป็น snack แล้วก็มี welcome drink ให้เลือกค่ะ ใน flight นี้จะมีเสิร์ฟอาหารอยู่ 2 meal นะคะ จะมีเป็น lunch อาหารกลางวัน แล้วก็จะมีเป็น light meal นะคะ เป็น breakfast ก่อนที่เครื่องจะลงค่ะ เราจะใช้เวลาเดินทางนะคะ จากกรุงโซลไปกรุงWashingtonDC 13 ชั่วโมงค่ะ พอเครื่องขึ้นนะคะ ก็จะมีการเสิร์ฟอาหารนะคะ อันนี้ก็เป็นสลัดกุ้งนะ อันนี้เป็นขนมปังนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นซุปนะคะ ซุป celeriac นะคะ cream soup แล้วก็อันนี้เป็นแซลมอน sour cream ค่ะ เนื่องจากพาไม่กินเนื้อวัวนะคะ แล้วก็เมนูของเกาหลีส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเนื้อวัวนะคะพาก็เลยเลือกมาเป็นอันนี้แทนค่ะ ก็จะเป็น stir fry shrimp นะคะ เสิร์ฟกับ XO sauce แล้วก็ Chinese noodle ค่ะ ท้ายด้วย dessert นะคะ ก็จะมีเสิร์ฟเป็นผลไม้นะคะ แล้วก็ cheese tray นะคะเขาเสิร์ฟมาพร้อมกัน แล้วก็มีเมนูสุดท้ายนะคะ เป็นไอศครีมของ Häagen-Dazs ด้วยค่ะ พอทานอาหารเสร็จนะคะ ก็เตรียมตัวจะนอนกันแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนนอนเนี่ยพาก็ขอทำงานนิดหนึ่งก่อนนะคะ ชอบ reading light ของเก้าอี้แบบนี้มากเลยนะคะ เพราะว่ามันพอดีให้แสงสว่างทำงานได้ดีมากเลยค่ะ หลับไปตื่นมาก็เช้าแล้วนะคะ ตื่นเช้ามาก็เตรียมกินอาหารเช้าเลยค่ะ จานแรกที่เสิร์ฟนะคะ ก็จะเป็นสลัด ตัว main course นะคะพาสั่งเป็นซีฟู้ดนะคะ เสิร์ฟกับข้าวสวย แต่ขึ้นสายการบินเกาหลีทั้งทีนะคะ จะไม่ลองกินราเมงเกาหลีเลยก็กระไรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นพาก็เลยสั่งราเมงเกาหลีนะคะ มาคู่กันด้วยเลยค่ะ และอันนี้ก็เป็นหน้าตาของอาหาร main course ของพานะคะ เป็นซีฟู้ดที่เสิร์ฟกับข้าวสวยค่ะ แต่เอาจริงๆนะคะ ถามว่าชอบอะไรในมื้อนี้มากที่สุดนะคะ พากลับชอบเป็นราเมงมากที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้เครื่องใกล้ land แล้วนะคะ จริงๆ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พาเดินทางกับ Korean Air แบบเป็น flight ที่ค่อนข้างยาวนะคะ ต้องถือได้ว่าประทับใจ flight นี้นะคะ เพราะว่าชอบที่นั่งของ type เครื่องบินนี้มากเลยนะคะ มันมีความเป็น privacy สูงนะคะ แล้วก็อาหารเนี่ยก็ถูกปากพาด้วย เดินทางถึงWashingtonDCแล้วค่ะ ยังมีอีกหลาย flight ดีๆนะคะ ที่พาค้างเอาไว้ยังไม่ทำการรีวิวเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆติดตามพาเอาไว้นะคะ